บ้านพวกนี้แหละจะก่อให้เกิดรายได้นะครับโอ้โหพี่ปวดหัวมากเลย เพราะว่าพี่จ้างผู้รับเหมาหมดไปเนี่ยเกือบ3 ล้าน
เกือบ3 ล้าน
เขาพูดอย่างนี้นะ2 ล้านกว่าเกือบ3 ล้านทำรอบบ้านเลยลงไมโครไพล์รอบบ้านเลย แต่ ไม่จบ ทำมา2 ปี รีโนเวทมา2 ปีแต่ไม่จบ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้ รายการนี้นะครับพามาดูบ้านร้างบ้านที่สามารถสร้างรายได้นะครับ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านร้างหรือบ้านมือสองหรือบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันสามารถสร้างรายได้ได้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำมาให้ความรู้นะส่วนมากแล้วนะครับที่ผมจะพาไปถ่ายเนี่ยก็จะเป็นบ้านมือสองซะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นพวก second hand นะก็เอาเป็นว่าคนเคยอยู่แล้ว ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่อยู่ หรือร้อนเงินขายขาดทุนนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่บ้านพวกนี้แหละจะก่อให้เกิดรายได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าบ้านมือหนึ่งส่วนมากณปัจจุบันนะครับ เราจะหารายได้ได้ไหมตอบเลยว่าก็ได้เหมือนกัน แต่ผลตอบแทนเนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับ เพราะว่าบ้านมือหนึ่งเนี่ยเป็นบ้านที่ใหม่ แล้วก็เป็นบ้านที่แบบว่ามีเพดานจำกัดอยู่แล้ว เราไม่สามารถ discount ลงมาได้เยอะต่อรองก็ไม่ได้เยอะ แต่ถ้าเป็นบ้านประเภทนี้สามารถต่อรองได้เยอะ ราคานี่ก็ต้องบอกว่าจะต่ำกว่าท้องตลาดนะครับ ถ้าคุณหาดีๆนะ อย่างบ้านหลังนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าคลิปที่แล้วนะ ผมพูดเกี่ยวกับ deal maker deal maker หมายความว่าคนที่รู้จักของแล้วก็รู้จักคนที่มีเงินอ่ะอันดับแรกคือคนที่รู้จักของหมายความว่าคนที่มีทรัพย์ดีๆอยู่ในมือ ไม่ต้องมีเงินก็ได้นะ แค่คุณมีทรัพย์ดีๆอยู่ในมือ คุณรู้ว่าบ้านหลังนี้ราคาตลาดขายเท่าไหร่ ราคาซื้อขายเท่าไหร่ และถ้าคุณรู้แล้วว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีราคาที่ต่ำกว่าตลาดค่อนข้างเยอะ มี gap ค่อนข้างเยอะ คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินก็ได้นะ คุณแค่หาของดีๆแบบนี้ให้กับคนที่มีเงิน คนที่มีเงินน่ะเขาสนใจอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาก็อยากลงทุนแล้วก็อยากได้กำไรถูกไหมดังนั้นจึงเกิดคำว่า deal maker เกิดขึ้นนะครับ หมายความว่าบ้านหลังนี้เนี่ยที่ผมได้มานะ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับเขาเนี่ย นำเสนอก็คือบอกว่าโบ๊ทลองมาดูไหมนะครับ พี่หาบ้านหลังนี้มาได้ น่าลงทุนน่าสนใจ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบ้านเนี่ยนะครับถ้าสังเกตจากภายนอกนะ อาจจะดูว่ามันเป็นบ้านเก่าบ้านร้าง แต่ถ้าไปดูภายในคุณผู้ชม ต้องบอกให้เลยว่าปรับปรุงไม่ค่อยเยอะ แล้วก็เขาทำเนี่ยเกือบเสร็จแล้วด้วยนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมพามาดูรอบบ้านไปแล้วนะครับ อธิบายเรื่องทำเลนะครับ เรื่องที่ตั้ง เรื่องทิศของบ้าน เรื่องที่ว่าบ้านหลังนี้นะครับ เปรียบเทียบกับในโครงการแล้วเนี่ยน่าซื้อหรือไม่ ถ้าใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ว่าบ้านหลังนี้น่าซื้อหรือไม่ทำไมต้องซื้อมันคุ้มหรือเปล่า อยากให้ไปดูกันนะครับ เอาเป็นว่าสั้นๆเลยนะ บ้านหลังนี้ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตเพียงแค่ 20 เมตร ใกล้สนามเทนนิสเพียงแค่เอื้อมมือนี่คือสนามเทนนิสนะครับถามว่าดีไม่ดีตรงนี้อธิบายคลิปที่แล้วแล้ว บ้านหลังนี้ใกล้สระว่ายน้ำประมาณสัก 20 เมตรนะครับใกล้ร้านอาหารตามสั่งประมาณ 30 เมตร ก็คืออยู่ในบริเวณ sport club นี่แหละ อันนี้คือทำเลดีมากๆแล้วก็ติดถนน main ด้วย ที่สำคัญก็คือราคาน่าสนใจมากๆคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมจะพาไปดูข้างในตัวบ้าน ซึ่งข้างในตัวบ้านครั้งที่แล้วยังไม่เคยพาเข้าไปเนาะ พาไปดูรอบบ้าน อธิบายว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไง น่าลงทุนไหม วันนี้จะพาไปดูในบ้าน ในบ้านนะ ว่าในบ้านเนี่ยต้องบอกให้เลยว่างานเนี่ยใกล้เสร็จแล้ว ติดตั้งอุปกรณ์เกือบเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะ เอาเป็นว่าถ้าไม่ค่อยมีความรู้ แต่มีเงินหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรอะพอมีเงินนะครับ ก็น่าลงทุนน่าซื้อแล้ว ไม่ต้องมีความรู้อะไรเยอะแยะหรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาทำจะเสร็จอยู่แล้วแหละ แต่เจ้าของเก่าเนี่ยเขาอายุเยอะแล้ว อันนี้คือ story นะ อายุเยอะแล้วแบบโหพี่ปวดหัวมากเลย เพราะว่าพี่จ้างผู้รับเหมาหมดไปเนี่ยเกือบ 3 ล้าน
เกือบ3 ล้าน
เขาพูดอย่างนี้นะ2 ล้านกว่าเกือบ 3 ล้านทำรอบบ้านเลยลงไมโครไพล์รอบบ้านเลย แต่ ไม่จบ ทำมา 2 ปี renovate มา 2 ปีแต่ไม่จบ นะฮะด้วยดวงหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มาถึงมือผมจบแน่ภายใน 2 เดือน เรามาดูกัน คือคลิปนี้ออกอากาศไปประมาณสัก 7 วันแล้ว วันที่ผมมาถ่ายนี่อัปเดตมา 7 วันนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วในบ้านเนี่ย มีการเข้าเก็บสีแล้วบางส่วน มีการเก็บรายละเอียดแล้วบางส่วน อย่างตรงนี้เนี่ย เราถอดมุ้งลวดออกมา มุ้งลวดเนี่ยเราถอดออกมาหมดเลย เพื่อที่ทำการทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวจะไปติดตั้งใหม่นะครับ จริงๆแล้วมุ้งลวดเนี่ยมันเป็นมุ้งลวดแบบโบราณนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะใช้เป็นพวกไนลอน ใช้เป็นพวกไฟเบอร์แล้ว แต่อันนี้คือเป็นมุ้งลวดที่เป็นลวดแท้ๆเลย อันนี้คือลวดแท้ๆ อันนี้คือต้นตำรับเลยนะ นี่มุ้งลวดนี่คือลวดจริงๆ เขาจึงเรียกว่ามุ้งลวด แต่ปัจจุบันเนี่ยมุ้งลวดจะเป็นไนลอน เป็นไฟเบอร์ เป็นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็คือไม่ใช่ลวดแล้ว อันนี้คือมุ้งลวดต้นตำรับนะครับ เอาเป็นว่ามุ้งลวดของแท้ก็คืออยู่ที่นี่แล้ว พื้นตรงนี้นะครับ เราทำการเทพื้นเรียบร้อยแล้วนะ ต้องบอกให้เลยว่าเดิมทีมีกองขยะมีอะไรเต็มไปหมดเลย ตรงนี้เราเทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ภายนอกไม่อยากอธิบายแล้วไปดูภายในดีกว่า ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าบ้าน จริงๆมีประตูหน้านะ แต่ประตูหน้ายังไม่เสร็จนะครับเข้าประตูเล็กก่อน ประตูนี้คุณผู้ชม เมื่อเดินเข้ามาแล้วต้องบอกให้เลยว่า โถงนี้จะเป็นโถงที่ใหญ่ นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถวางโต๊ะอาหารวางอะไรได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกให้เลยว่าเราไม่ทำอะไรแล้ว เราแค่เก็บสีทำความสะอาด ก็พร้อมที่จะปล่อยขายได้แล้วนะครับ ตรงนี้ปู blue sheet เอาไว้ ซึ่ง blue sheet ตรงนี้เนี่ยปูเพื่อที่จะเก็บสีฝ้าเก็บงานฝ้า แล้วก็มีการตั้งนั่งร้านด้วย นั่งร้านตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าเราทาไปถึงฝ้าด้านบนเลยคุณผู้ชมนู่น ลืมไปมีของเล่นนี่นะฮะเรามีเลเซอร์เนี่ยฝ้าด้านบนคุณผู้ชมนี่นะครับ เก็บฝ้าหมดเลยนะ ตรงนี้เพื่อที่จะตั้งนั่งร้านให้ขึ้นข้างบน ตรงนี้จะกึ่งกึ่ง double volume นะครับ แต่มันเป็น double volume ที่ค่อนข้างแคบนิดหนึ่ง ถ้าใครที่ซื้อบ้านหลังนี้ก็ตรงนี้เป็น living room ได้เป็น double volume ได้ก็ดูไม่อึดอัด ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ทานข้าวได้ตรงนี้โซนทานข้าวนะครับ ทานข้าวตรงนี้ได้เลยนะแล้วห้องครัวผมจะบอกให้เลยว่าห้องครัวเนี่ยเขาใช้วัสดุที่ดีมากๆเป็น top หินหน้าบานเสร็จเคาน์เตอร์เสร็จหมดแล้วคุณผู้ชมก่อนจะไปห้องครัวขอห้องน้ำก่อนได้ไหม อันนี้ถังขยะลืมขอโทษดีนี่ถังขยะหน้าบ้านตรงนี้ห้องน้ำอยากพาเข้ามานี่ ห้องน้ำนี่ชักโครกใหม่หมดเลยอ่างล้างหน้าใหม่หมดเลยมี drop step เปียกแห้งด้วยโซนเปียกโซนแห้งแยกกันเลยนะครับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าพร้อมอยู่นั่นแหละแค่ติดประตูแค่นั้นเองนะฮะตรงนี้ก็จึงเป็นที่ผมบอกอะจึงเป็นที่ผมชอบมากเพราะว่าเราทำอะไรไม่ต้องเยอะแล้วเพราะว่าเขาทำเกือบเสร็จหมดแล้วดังนั้นเนี่ยปัญหาในการ renovate บ้านถ้าคุณไปเจอผู้รับเหมาที่แบบทำไปแล้วมันจบยากอะอย่างหลังเนี้ยเขาบอกว่า renovate 2ปีใช่ไหมแค่ renovate แบบในบ้านนะ2ปียังปวดหัวเอามาถอดใจตอนแบบจะจบแล้วอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะดังนั้นเนี่ยใครเคยเจอผู้รับเหมาที่เป็นแบบนี้แล้วเครียดแล้วก็เจอปัญหาลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับอ่ะเคาน์เตอร์ครัวมาแล้ว เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้คุณอาจจะดูแบบรกๆหน่อยนะแต่ตรงเนี้ยมันเสร็จแล้วเราทำการซีลทั้งหมดแล้วอ่ะอย่างตรงนี้ก็ได้ผมจะพามาเปิดดูนี่รูลิ้นชักดิสวยไหม ลิ้นชักนี่ ยังใหม่ๆอยู่เลยคุณผู้ชมนะฮะอันนี้ไม่ได้เป็น soft close นะเป็นแบบธรรมดาเป็นแบบธรรมดา
เป็นแบบธรรมดา
อ่ะเอ๊ะอันล่าง soft ไว้อันบนไม่ soft <laughs> เดี๋ยวเราให้ช่างดูก่อน top เป็น top หินนะฮะ top หินหนาเลยหินดำแกรนิตด้วย นะซิงค์ล้างจานเป็น2หลุมอย่างดีเลยคุณผู้ชมนะทำความสะอาดก็จะสวยงามแล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นตู้แขวนเป็นเซ็ต hood ดูดควันเตาแก๊สมีให้พร้อมเคาน์เตอร์ครัวตู้พร้อมนี่คือห้องครัว ที่ต้องบอกเลยนะถ้าคุณจะทำแบบนี้ผมบอกให้เลยนะไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท นะครับเอาจริงนะต่อให้คุณจ้างใครก็เถอะแค่ top หินนี่ก็เป็นหมื่นละหน้าบานนี่ก็หลักหมื่นแล้วไหนจะซิงค์ล้างจานอีกหลายพันเตา hood อีกหลักหมื่นนะฮะตรงนี้ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทอย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยในการทำพวกนี้มันเป็นจุดต่อในการที่จะสามารถทำให้เกิดการซื้อขายได้ง่ายขึ้นถ้าบ้านมีห้องครัวมีอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้บ้านมือสองเนี่ยซื้อขายได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเวลาคนซื้อไปแล้วเขาไม่ต้องทำไงนะเข้ามาตรงนี้นี่คือห้องนอนข้างล่างอีกห้องหนึ่งคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทำการ renovate ใหม่เอาโซฟาออกตรงนี้ก็จะใหม่เหมือนเดิมนะห้องนอนตรงนี้สามารถใส่เตียง5ฟุตแล้วก็ตู้เสื้อผ้าได้นะครับตรงนี้เป็นในส่วนของโซนหลังบ้านนะครับเรายังมีห้อง maid หรือห้องแม่บ้านด้วยนะซึ่งจะอยู่ด้านนอกไม่ได้อยู่ในตัวบ้านนะครับต้องบอกให้เลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีประมาณสัก4ห้องนอน1ห้องแม่บ้านห้องน้ำน่าจะมีประมาณ 5-6 ห้องน้ำได้เยอะมากนะครับตรงนี้เป็นห้องเก็บของคุณผู้ชมนี่ห้องเก็บของ ด้านในห้องเก็บของใต้บันไดนะแล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนซึ่งด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ทั้ง3ห้องเลยแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยสำหรับ Master Bedroom นะครับเป็นยังไงตามมาดู ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ด้านบนแล้วพื้นไม้ทางไม้ตรงนี้นะครับทางบันไดตรงนี้ทั้งหมดเลยเป็นไม้แดงนะครับแข็งแรงอย่างดีขึ้นมาข้างบนเป็นปาเก้ไม้แดงเหมือนกันหนาตึ๊บเลยนะครับแล้วก็ใหม่ด้วยขัดเงาเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้จะเป็น Master Bedroom มีห้องน้ำในตัวเดี๋ยวเรามาดูกันนะด้านหลังตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าเป็น ห้องนอนขนาดใหญ่ใส่เตียง king size 6 ฟุตได้มีตู้เสื้อผ้าใส่อะไรได้เลยและก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำในตัวคุณผู้ชม ซึ่งห้องน้ำในตัวตรงนี้บอกให้เลยว่าแยกโซนเปียกแห้งด้วยนะครับสุขภัณฑ์นี่ นะครับเรียบร้อยใหม่หมดเลยแยกโซนเปียกแห้งมีอ่างล้างหน้าพร้อมปูกระเบื้องผนังเต็มทุกด้านเลยคุณผู้ชมนะครับสามารถเปิดประตูออกไปที่ระเบียงด้านนอกได้ด้วยนะนี่เลย เปิดประตูออกมาตรงนี้ โปร่งโล่งสบายนะครับและระเบียงตรงนี้ใหญ่มากแต่ระวังตกนะมันยังไม่มีกันตกนะเดี๋ยวเราใส่กันตกอีกทีหนึ่งนะครับระเบียงนี้ใหญ่มากแล้วต้องบอกเลยว่าสามารถเข้าไปที่อีกห้องนอนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปทางนี้ไม่รู้ประตูล็อกหรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมจะพาไปทัวร์ก็คืออย่างที่ผมบอกแหละพื้นที่ตารางเมตรของหลังนี้ผมเดาในใจนั้นน่าจะมากกว่า200ตารางเมตรในส่วนของพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านซึ่งเขาสร้างเนี่ยเต็มพื้นที่เลยที่ดินนี้ประมาณสัก70 วาได้โดยประมาณนะครับเข้าได้นะครับ เราจะเข้าห้องนี้มานี่คือห้องนอนเป็นห้องนอนที่2ซึ่งห้องนอนนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวแต่สามารถเดินออกระเบียงได้นะครับห้องนอนนี้ปูด้วยปาเก้สามารถวางเตียง queen size 5 ฟุตได้ตู้เสื้อผ้าวางได้มีเหล็กดัดให้แล้วนะครับเหล็กดัดก็ตรงนี้เลยมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับ มีเหล็กดัดให้ทั้งหลังเลยนะซึ่งเป็นเหล็กดัดเนี่ยแบบสีอาจจะไม่สวยนะดูตรงนี้ก่อนนี่เหล็กดัดใกล้ๆสีอาจจะเป็นสีเทาๆตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บเป็นสีขาวให้เพื่อที่จะให้เข้ากับหน้างานของเรานะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ไม่ใช่แค่ห้องน้ำในตัวเป็นห้องน้ำรวม สามารถเข้าห้องน้ำจากทางในห้องนอนได้นะครับซึ่งห้องน้ำอันนี้นะจะเป็นห้องน้ำใช้กับห้องนอนเล็กสุดอันนี้คือเมื่อกี้ที่เดินผ่านคือห้องนอนกลางนะ ตรงนี้คือห้องน้ำนะครับใช้สำหรับห้องนอนกลางและห้องนอนเล็กห้องนอนกลางเนี่ยสามารถเปิดเข้าจากประตูทางนี้ได้จะเป็นห้องนอนกลาง นะครับเมื่อเดินออกมาตรงนี้เป็นโถงนะครับเป็นโถงเหมือนเดิมโถงน่าจะใหญ่นะไม่ดูไม่เล็กเลยและห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กสุดนะครับ ห้องนอนเล็กสุดเนี่ยจะเข้าเขาเรียกว่าจะเล็กกว่าห้องนอนกลางนิดเดียวนะครับแต่ห้องน้ำก็ใช้เป็นห้องน้ำรวม อีกห้องหนึ่งนะครับบนชั้น2ที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือห้องพระนะครับใครที่ชอบบ้านแบบสมัยอะไรว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องมีแบบห้องพระนะห้องพระตรงนี้จะเป็นห้องขนาดยาวนะครับสามารถวางพระตรงนี้ได้เลยนะก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ทิศทางแล้วกันมีหน้าต่างมีอะไรเรียบร้อยตรงนี้เป็นหน้าต่างเปิดลงไปเป็น double volume นะครับทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นในส่วนของภายในตัวบ้านทั้งหมดเลยคุณผู้ชมซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยผมคิดว่าเกือบเกือบ200 ตารางเมตรได้นะครับและสุดท้ายนะครับฝากไว้คุณผู้ชมนะสำหรับใครที่กำลังจะคิดลงทุนในพวกบ้านมือสองนะครับบ้านที่ ถูกบังคับคดีบ้านที่ถูกแบงค์ยึดนะคุณซื้อมา renovate เพื่อลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นปล่อยเช่าหรือขายเนี่ยอยากให้ศึกษาให้ดีก่อนดูตลาดให้ถี่ถ้วนก่อนอย่างถ้าผมทำนะผมจะหาก็คือครั้งแรกเลยคือหาให้ได้100 ทรัพย์ในโซน area ยกตัวอย่างเช่นนะ ปักหมุดเลยสมมุติว่าผมอยู่แถวศาลายาผมก็จะปักหมุดเลยมอมหิดลศาลายารัศมี5 กิโลเมตรโดยรอบนะ หาให้ครบ100ทรัพย์ ถ้า5กิโลไม่ครบ100ขยายไปอีก7โลไม่ครบขยายไปอีก10โล พอครบ 100 ทรัพย์เสร็จเลือกที่ดีที่สุดมา 10 ทรัพย์ นะครับ 10 ทรัพย์เนี้ยตอนที่คุณเลือกมาเนี่ยคุณก็ต้องมาชั่งน้ำหนักแล้วว่าอันไหนดีอันไหนน่าทำอันไหนโอกาสเป็นไปได้ และจากนั้นเนี่ยเวลาคุณซื้อเนี่ยคุณจะซื้อแค่ทรัพย์เดียวนะทรัพย์ที่คุณคิดว่าดีที่สุดเจ๋งที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมบอกให้เลยว่าที่คุณเลือกมาทั้งหมด 100 คัดเหลือ 10 และคุณเลือกซื้อแค่1เนี่ยคุณอย่าลืมนะบางทีเนี่ยพอคุณคัดเหลือ 10 แล้วเนี่ยใน 10 หลังเนี่ยมันอาจจะน่าซื้อ 3 หลัง 4 หลัง แต่คุณไม่มีกำลังไม่มีเงิน คุณก็สามารถเป็น deal maker เป็นนายหน้าได้ การเป็นนายหน้าเนี่ยเป็นได้หลายแบบหลายอย่างนะครับ เช่นนายหน้าร่วมทุนนายหน้ากิน 3% ก็คือซื้อขายค่านายหน้าไปเลยนะหรือเป็นนายหน้าให้ความรู้ แต่ผมขอ on top ส่วนนี้หรือเปล่ายังไงคุยได้หมดนะซึ่งส่วนนี้ผมแนะนำแบบเขาเรียกว่าอะไรพื้นๆก่อนละกัน เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะลงลึกให้สำหรับการทำแบบ deal maker แบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในการซื้อทรัพย์มือ2นะครับทุกที่ทุกแห่งมีโอกาสทั้งนั้นเลย ขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาและคุณทำการบ้านมากน้อยแค่ไหนนะอ่ะประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันใครที่เคยทำแล้วคอมเมนต์กันมาใครที่ประสบความสำเร็จแล้วคอมเมนต์มาได้ใครที่เคยเสร็จไปแล้ว1หลังแล้วเจอปัญหาขายไม่ออกเจอปัญหาผู้รับเหมาทิ้งงานเจอปัญหาอื่นๆลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวช่วยกันตอบนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยใครอยากต่อเติมบ้านแอดไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรที่เบอร์ 0881044888 นะครับถ้ายังไม่อยากต่อเติมแอดทิ้งไว้ก่อนไม่เป็นไรเผื่อวันหนึ่งคุณอาจจะใช้บริการเราและเผื่อวันหนึ่งเรามีโปรโมชั่นดีๆคุณจะได้เลือกเราแอดทิ้งไว้ก่อนเราไม่ส่งข้อความไปก่อกวนแน่นอนนะครับแอดไว้ก่อนและเราจะส่งโปรโมชั่นให้เดือนละประมาณ 1-2 ครั้งแค่นั้นเองนะโอเคเท่านี้แล้วกันคุณผู้ชมขอบคุณมากๆเลยมีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ